ค่ะสำหรับคำว่า DHI กับ forceps นะคะมันต่างกันยังไงมีคนสงสัยนะคำว่า DHI เนี่ยก็คือมาจาก Direct Hair Implantation มันเป็นวิธีการปลูกผมแบบที่ใช้เครื่องมือชนิดหนึ่งที่เราเรียกว่า Implanter Pen นะคะ Implanter Pen ก็จะมีรูปร่างหน้าตาแบบนี้นะคะ คล้ายๆกับปากกากดนะที่ปลายของมันเนี่ยจะเป็นเข็มแหลม ตรงนี้เนี่ยเราจะโหลดกราฟผมหรือว่ารากผมนะคะเข้าไป และหลังจากนั้นเราก็จะนำไปปักที่หนังศีรษะแล้วก็กดแบบนี้ นะคะ รากผมมันก็จะถูกฝังอยู่ในหนังศีรษะของคนทันที ก็เป็นลักษณะ direct hair implantation แต่ถ้ามันจะมีอีกเทคนิคนึงก็คือการใช้คีมเล็กๆ แบบนี้นะคะ เราเรียกว่า forceps forceps อันเล็กๆ แบบนี้เนี่ยจะมีปลายแหลมมาก ซึ่งปลายแหลมอันนี้เอาไว้สำหรับคีบตัวกราฟหรือตัวรากผม แล้วก็นำไปฝังในชั้นหนังศีรษะของเรา มันก็จะเป็น 2 เทคนิคที่เราใช้ในปัจจุบันนะคะ ถ้าถามว่าอันไหนดีกว่าอันไหนหมอต้องบอกว่ามันจะมีข้อดีข้อเสียของแต่ละอันต่างกันนะสำหรับในกรณีที่เป็นปากกาเนี่ยมันจะสามารถทำให้การปลูกผมของเราเนี่ยทำได้อย่างรวดเร็ว แล้วก็กราฟบอบช้ำน้อยนะคะ แต่ในขณะที่ forceps เนี่ยมันจะมีข้อดีก็คือ ในกรณีที่เราต้องปลูกในตำแหน่งที่ต้องการมุมราบไปกับหนังศีรษะเนี่ยอย่างเช่นที่คิ้วหรือว่าที่ขมับหรือที่ตัวข้างๆ sideburn อะไรอย่างเงี้ยการใช้ forceps เนี่ยมันจะสะดวกกว่า แล้วมันจะทำงานออกมาได้ดีกว่า เพราะฉะนั้นในความคิดของหมอก็คือว่า ในกรณีที่เราอยากจะทำงานให้ออกมาดีๆเนี่ยคุณหมอปลูกผมเนี่ยควรจะต้องใช้ทุกๆ เครื่องมือให้เป็นนะคะ แล้วก็ใช้ให้มันคล่อง เพราะมันจะทำให้ผลการรักษาเนี่ยดีที่สุดค่ะ